เรียนวัดสุวรรณาวาส โรงเรียนวัดสุวรรณาวาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ สอง หมู่ที่ สาม ตำบลบางทอง อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา แปดสองหนึ่งสองศูนย์ มีเนื้อที่ประมาณ สิบเอ็ด ไร่เศษ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง เปิดสอนตั้งแต่ระดับประถมวัย ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีเขตพื้นที่บริการ ห้า หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ เจ็ด ระดับชั้นที่เปิดเรียน ระดับชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม ระดับชั้นประถมศึกษา ป หนึ่ง ถึง ป หก ระดับชั้นมัธยมศึกษา ม หนึ่ง ถึง ม สาม ปัจจุบันมีนักเรียน สองร้อยแปดสิบห้า คน ข้อมูล ณ วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อมูลบุคลากร มีจำนวนทั้งสิ้น สิบเก้า คน ข้อมูล ณ วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกียรติยศ ชื่อเสียง โรงเรียนวัดสุวรรณาวาส เป็นโรงเรียนที่มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ลำดับที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ไอ ที เอ ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนวัดสุวรรณาวาส ได้ผ่านการประเมินในระดับ เอ